ในวันที่ท้องฟ้าครึ้ม ป้าดวันนี้ไม่สดใสเลย
ฉันแพ้เธอในยังเจอ
แต่เราก็มา
ไม่กินไม่นอน เธอสักครั้ง คนนั้นโคนมน รักดีไหมใจฉันนั้นลำลาลา
มีเสียงเพลงเข้าวิดีโอด้วยจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะ
คงเธอไปไม่คิดถึงเธอ
มันได้แต่เนื้อเอ้ยมันได้แต่น้ำไม่มีเนื้อเลย
ลงรักเธอ
เหนื่อยไหม
สองรอบไม่ใช่หรอก รอบเดียวหรือว่ารอบ
<laughs>
เดินวันนี้เดินกี่รอบ
รอบเดียวรอบเดียว เอาหมามาด้วยลูก เหนื่อยไหม
ป้าไปกุนหนัง กล้าท้าชนอีก3 ตอนจะจบแล้ว ช่อง 7อ่ะ สองทุ่มสี่สิบ
เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงหาไม่เจอแน่มึงหาไม่เจอแน่อีหู แม่ทำเองเถอะ ไปดูน้ำไหม ตกน้ำไหม
แม่หน่อยแล้วมา นั่งลง เอานั่งลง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  นั่งลงเป็นไหมนั่งลงทำไงเนี่ย มีขนมมาให้อ่ะ ไปเอาตุ๊กตาให้แม่ก่อนไปไปเอาตุ๊กตากันเร็ว ไปเอาตุ๊กตามาตุ๊กตาอยู่ไหนไปไปไป เอาตุ๊กตามาให้หน่อยแล้ว ตุ๊กตาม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 า ขอโอ้แม่ขออีกตัวได้ไหมไปเอามาไปเอามาอีกตัวไปไปเอาตุ๊กตามาอีกตัวไป ตัวไหนก็ได้เอามามาเอามาเร็วมาตุ๊กตามา อาจารย์ เดี๋ยวให้เอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวตัวเดีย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 วไปไปเอามาอีกตัวไปไปเดี๋ยวแม่ให้ไป อ่ะเดี๋ยวแม่ให้ไปเอาตุ๊กตามาก่อนไป เร็ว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 คราวนี้ให้เลย คราวนี้แม่ให้เลยโอ้ยไม่ตุ๊กตาที่ไหนต้องไปเอาตุ๊กตามาไม่เอาไปเอาตุ๊กตามาแม่บอกให้เอาตุ๊กตาไปเอามาก่อนนี่ไป เอาตุ๊กตามาก่อนไปเอาก่อนไปเอาก่อน อ่ะโอเคอ่ะอ่ะนั่งลงนั่งลงหวัดดีนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีข้างนี้ครับข้างนี้ครับอ่ะแข้งลงนอนลงนอนลงนอนลงอ่ะนอนลงนอนลงก่อนอ่ะนอนลงโอ้ให้ละให้ละให้ละ ไม่กินเหรอ มองอะไร ไม่กินเหรอ โอเค